เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดใน part ที่ 6 กันแล้วนะครับ เดี๋ยวสำหรับ part นี้เราจะมาทำฟาร์มอ้อยกันนะครับ ผมก็ได้เก็บสะสมอ้อยมา น่าจะเยอะพอสมควรอยู่นะ ประมาณเนี้ย เอาละก่อนอื่นเลย เราต้องมาเตรียมพื้นที่กันก่อนนะครับ ผมว่าผมจะสร้างฟาร์มอ้อยหลังบ้านตรงนี้ เดี๋ยวต้องปรับพื้นที่ตรงนี้เอาเยอะพอสมควรนะครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไป craft อุปกรณ์เพิ่มนิดนึงนะฮะ ก็คือพลั่วอันเดียวน่าจะไม่พอแน่นอน เดี๋ยวต้อง craft พลั่วมาอีก เรามีเหล็กอยู่ โอเค เอาละนะฮะ ไม้ เอาไม้ออกมา ครับพลั่ว 4 อัน น่าจะพออยู่มั้งนะครับ โอเค ไม่พอเดี๋ยวค่อยคราฟใหม่ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการปรับพื้นที่กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นขุดดินตรงนี้ออกให้หมดเลย น่าจะใช้เวลาในการขุดดินตรงนี้นานพอสมควรนะ เดี๋ยวเรากลับมาตอนที่ปรับหน้าดินตรงนี้เสร็จกันแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้เราก็ได้ทำการขุดดินตรงนี้ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ต่อมาเดี๋ยวเราไปเตรียมถังน้ำมาก่อน 2 ถังนะ ถังน้ำ นี่เรามีถังน้ำเอามาแค่2ถังพอ แล้วก็เดี๋ยวไปเก็บดินไว้ก่อนนะ นี่เก็บไปเลยดิน โอเค แล้วก็ไม้เก็บไปก่อน อ่ะ ประมาณนี้ ตักน้ำมา โอเคนะครับ อย่างแรกเดี๋ยวเรามาขุดหลุมเป็นร่องน้ำแบบนี้ก่อน เดี๋ยวตรงนี้เราจะใส่น้ำลงไป เราจะทำกว้างประมาณไหนดี เดี๋ยวขอวัดแป๊บนึง 1 2 ตรงนี้วางน้ำ 1 2 โอเค วางน้ำ ประมาณถึงตรงนี้น่าจะได้อยู่นะ เดี๋ยวขอขุดดินตรงนี้ออกก่อนก็แล้วกันนะครับ โอเคนับก็ตอนนี้เราได้ทำการขุดเป็นร่องน้ำแบบนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้เวลาวางน้ำนะ น่าจะใช้เวลาในการวางน้ำนานพอสมควรเลย เดี๋ยวเอาท็อตออกจากมือซ้ายแป๊บนะ โอเค ขอวางน้ำแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวกลับมาตอนวางน้ำเสร็จแล้วกันนะครับ โอเคนะ แถวแรกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการวางน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เก็บถังน้ำไป ต่อมานะ ได้เวลาปลูกอ้อยแล้วนะ แล้วก็โอ้โห จะมืดอีกแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะปลูกอ้อยทันหรือเปล่า ก่อนอื่นเดี๋ยวเอาอ้อยออกมาก่อน ชึบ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  โอเค แล้วก็เก็บดินที่ขุดไว้ในกล่อง โอเค ประมาณนี้นะครับ ได้เวลาเริ่มปลูกอ้อยนะครับ ใกล้จะมืดแล้วด้วย งั้นก็ปลูกไปก่อนนะครับ ผมว่าฟาร์มแค่นี้น่าจะเยอะพอสมควรแล้วนะครับ แต่อ้อยน่าจะพออยู่แหละนะครับ ฟาร์มแค่นี้ หวังว่านะ โอเคนะครับ เดี๋ยวปลูกอ้อยไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวขอตัวนอนก่อนก็แล้วกัน ไม่อยากให้ creeper มาระเบิดฟาร์มนะ แล้วก็อ้อยพออยู่นะครับ ก็เหลือในตัวอีกเยอะเลยนะครับผม โอเคนะ เอาอ้อยออกมาต่อ ปลูกอ้อยกันต่อครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากปลูกอ้อยเสร็จ เดี๋ยวเราจะเอาแผ่นไม้สแลบมาปิดร่องน้ำตรงนี้นะ ก่อนอื่นขอปลูกอ้อยก่อนเลยแล้วกัน โอเคนะครับ ก็ตอนนี้เราก็ปลูกอ้อยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมา เดี๋ยวเก็บอ้อยในตัวไว้ก่อนนะครับ เหลือเยอะเลยนะครับ เก็บไว้ในกล่องตรงนี้เหมือนเดิม เก็บไปก่อน โอเค แล้วก็ถังน้ำเก็บไป ไม้สติ๊ก เก็บไว้ในกล่องไม้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาไม้โอ๊กออกมา เราจะคราฟเป็นแผ่นไม้สแลบนะครับ โอเค เอาละนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มวางสแลบกันเลยดีกว่านะครับ วางจากตรงนี้ไปเลยนะ แล้วก็เดี๋ยว เราจะคราฟโคมไฟมา วางนะครับ มาตกแต่งฟาร์มอ้อยนิดนึงนะโคมไฟ ชึบชึบ โอเค แถวแรกเสร็จเป็นที่เรียบร้อย โอเคนะครับ ตอนนี้ขาดแผ่นไม้อีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวครับมาเพิ่มก่อน โอเค ครับมาอีกนิดนึงนะ แล้วก็มาวาง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 โอเคนะ ตอนนี้เราก็วางแผ่นไม้ปิด น้ำตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมาเดี๋ยวเรามาคราฟโคมไฟสักเล็กน้อยนะครับ โคมไฟ เราต้องใช้เหล็กนะ เหล็กประมาณ 8 ก้อนก็แล้วกัน ชึบ เพื่อที่จะเอาเศษเหล็กออกมานะ ดูซิเราจะได้ โคมไฟทั้งหมด 9 อันนะ โอเค เดี๋ยวเราต้องมาวางไว้ วางไว้ตรงนี้ ไม่ วางไว้เฉยๆ มันไม่ดีเลยนะ เดี๋ยวไปคราฟที่ขุดมาแป๊บหนึ่ง ที่ขุด ครับ ที่ขุดเหล็กนะ โอเค แท่งไม้ แล้วก็ครับ ที่ขุดเหล็ก ขุดออกมาก่อน โอเคนะ เดี๋ยวเราเอารั้วออกมาก่อนนะ ครับ รั้ว ครับ รั้ว สติ๊กตรงกลาง แล้วก็ไม้แบบนี้ 21 อันนะ หวังว่าจะได้อยู่นะ ชึบ ทำแบบนี้ แล้วก็วางแบบนี้ โอเค ถือว่าได้นะ ถือว่าผ่าน แล้วก็ นับ 1 2 3 วาง โอเค แล้วก็ตรงกลาง กะเอานะ กะระยะสายตา ตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้นะ ตรงกลาง วาง โอเคนะ แล้วก็วางไว้ ตรงนี้ วางโคมไฟ โอเค ประมาณนี้พอนะ ตรงนี้เดี๋ยว ปักท็อต แถวๆนี้ก็แล้วกันนะ มอนเตอร์ก็น่าจะไม่เกิดละ โอเค แล้วก็สำหรับฟาร์มอ้อยของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้น่าจะพอแล้วมั้ง ฟาร์มแค่นี้น่าจะเยอะอยู่นะครับ โอเคนะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับ น่าจะต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผม บ๊ายบายนะครับ